สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิป IT มานำเสนอครับ เปลี่ยนจอ Oppo A17 EP 3 แต่ก่อนรับชม กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วเรามารับชมคลิปกันเลย ครับนี่ Oppo A17 ซึ่งหน้าจอแตก เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนหน้าจอกันครับ ขั้นแรกถอดถาดซิมออกก่อน เราจะมาถอดหน้ากากหลังครับ แซะตามขอบหน้ากาก ครับ ข้างๆจะเป็นเขี้ยวล็อก พอเริ่มหลุดก็ค่อยๆแงะออกมาครับ ระวังด้านปุ่มเปิดปิดจะมีสายแพรอยู่ ระวังขาดติดอยู่หน่อย ขอใช้อุปกรณ์สกรีดออกอีกนิด หลุดแล้ว นี่ครับ ทำความสะอาดนิดหน่อย ขั้นต่อไป จะแกะหน้ากากกล้องออก โดยไขน็อตออก เริ่มไขครับ ขอคลายน็อตทุกตัวก่อน ดูแล้วน่าจะมีน็อต 1 2 3 4 5 6 7 8 9 น็อตหลุดบ้างแล้ว ขอใส่ถ้วยกันหายก่อน และถอดออกให้ครบทุกตัว เอาออกหมดแล้ว เราค่อยๆดึงหน้ากากกล้อง ปกติแค่ดึงนิดเดียวก็จะหลุดออกครับ นี่ไม่หลุด คือต้องมีน็อตหลงอีก นี่ครับ สติกเกอร์แปะทับไว้ ตัวที่10 ขายออกเลยครับ ออกแล้ว เห็นไหมครับ ดึงออกมาง่ายๆ ต่อไปจะถอดแบตออกครับ โดยดึงสติกเกอร์สีเขียวนี้ แต่ต้องถอดสายแพรเปิดปิดก่อน เกิดสายขาดจะแย่ ออกแล้วครับ ก่อนดึงก็อย่าลืมถอดสายแพรแบตออกก่อนด้วย ออกแล้วครับ เราก็ดึงออกเลยครับ จะแน่นนิดนึง พยายามดึงหน่อย ค่อยๆออกบ้างแล้วครับ นี่ครับออกแล้ว เอาออกเลยครับ ดึงเอากาวสองหน้านี้ออกก่อนด้วย นี่ครับสายแพรจอ ถอดสายแพรออกครับ เอากาวสองหน้าออกเลย มาแกะหน้าจอกัน ใช้อุปกรณ์ แซะไปรอบๆจอ นี่จอเก่า ส่วนนี่จอใหม่ จะลองใส่ก่อนว่าลงล็อกหรือเปล่าขอปูผ้ากันรอยหน้าจอนะครับ ติดสายแพร แล้วรูดให้เรียบ ลองใส่แบต โอเค ดูแล้วใช้ได้ ถอดออกเหมือนเดิมครับ จะหยอดกาวติดจอ ก่อนอื่นทำความสะอาดเศษกาวเก่าออกก่อน เมื่อเสร็จแล้ว หยอดกาวตามมุมก่อนครับ เหมือนเดิม หยอดนิดหน่อย อย่าให้เยอะมาก แค่พอติด ปิดฝากาว เริ่มประกบจอครับ กดตามมุม4มุมก่อน เสียบสายแพรจอ จัดให้เรียบร้อย ดูด้านหน้าจอใช้ผ้าเช็ดเพื่อกาวเลอะออกมา อย่าลืมนะครับ แค่กดข้างๆเท่านั้น พลิกด้านเตรียมใส่แบต เอาแบตติดกับกาวสองหน้า ประกบลงไปครับ เสียบสายแพรแบต แล้วเสียบสายแพรเปิดปิด ครอบฝากล้อง ไขน็อตกลับที่เดิมทุกตัว ไขเลยครับ แค่ไขน็อตพอตึงมือ ขอหย่อนน็อตทุกตัวเข้ารูก่อน ไขเลยครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ ครบทุกตัวแล้ว จะใส่หน้ากากหลัง จัดปุ่มเปิดปิดให้ดีก่อน เมื่อทุกอย่างเข้าที่ เราแค่กดตามขอบเพื่อให้เขี้ยวล็อก ลองเปิด ใช้ได้ครับ จากนั้นเราใช้ยางวงรัดโทรศัพท์ทิ้งไว้ สักครึ่งชั่วโมง เพื่อรอให้กาวแห้งสนิท ครบเวลาก็ถอดยางวงออก แล้วใส่ถาดซิม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ครับ สุดท้ายท้ายสุด รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณที่รับชมคลิปกันจนใกล้จบ หากมีข้อสงสัยข้อเสนอแนะ และติชม ก็คอมเมนต์กันเข้ามาสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ